สวัสดีครับรายการเกาะติดการประชุมสภาผู้แทนราษฎร รายการตามดูผู้แทนการเมืองวันนี้ กับผม Wichit Dittaprasop ครับประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรกลุ่มพันเอกพิเศษสุบรรณแสงพันธ์ วันนี้ผมอยู่ที่ซอย 5/8 โครงการหมู่บ้านปากเกร็ดวิลเลจครับ ที่มีบุคคลมีเอกชนอ้าง กรรมสิทธิ์ในที่ดิน ในซอย 5/8 โดยนำวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างจะเป็นเสาคอนกรีตก็ดีวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างอื่นๆปิดทางเข้าออกและยังเขียนป้ายว่าห้ามเข้าออกโดยเด็ดขาด สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน ชุมชนในซอย 5/8 โครงการหมู่บ้านปากเกร็ดวิลเลจอย่างแสนสาหัสทีเดียว ผู้ได้รับความเดือดร้อนได้ทำหนังสือร้องไปยัง นายกเทศมนตรีเทศบาลนครปากเกร็ด เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2567 ทางเทศบาลนครปากเกร็ดก็มีหนังสือแจ้งว่า ซอย 5/8 นั้นเป็นที่มีโฉนดเป็นของที่เอกชน ทางเทศบาลนครปากเกร็ดไม่มีอำนาจที่จะไปรื้อถอนได้ นะครับ ต่อมาวันที่ 23 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมา ผมเองได้นำหนังสือดังกล่าวนี้ ไปยื่นต่อศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ร้องเรียนของรัฐบาล 1111 สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี เพื่อให้สำนักนายกรัฐมนตรีได้สั่งการไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงไปสำรวจดูก่อนสิครับว่าตรวจสอบว่า โครงการหมู่บ้านปากเกร็ดวิลเลจแห่งนี้นั้นนี่นะครับผังในการก่อสร้าง มีซอย 5/8 หรือไม่ แต่ถ้าเราดูตามผังบริหารจัดการแล้วนะครับน่าจะมี หลังจากนั้นไปตรวจสอบดูอีกทีที่ครับว่าโฉนดแปลงนี้ผู้ถือครองในปัจจุบันซื้อต่อมาจากคนอื่น นะครับเจ้าแรกนั้นนะครับทราบหรือไม่ว่าซอย 5/8 นั้น นะครับเป็นทางที่ให้ประชาชนใช้ร่วมกัน อีกประการหนึ่งครับ หมู่บ้านแห่งนี้ก่อสร้างมาหลายสิบปี อยู่มาตรงนี้หลายสิบปีทีเดียว แต่เมื่อวันที่ 20 เมษายน 2567 เอกชนกลุ่มนี้ก็ได้มาปิดทางเข้าออก ชอบด้วยกฎหมายแล้วหรือไม่ นะครับ และในขณะนี้ผมเองกำลังร่างหนังสือเพื่อจะเตรียมส่งให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด เข้ามาช่วยดูอีกแรงหนึ่งนะครับเพราะว่าในการบริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระดับเทศบาลมหานครเทศบาลนครนั้นเนี่ยนะครับ เป็นหน้าที่ ในการกำกับดูแลโดยผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี หลังจากที่ผมได้รับหนังสือทั้ง3ฉบับก็คือจากเทศบาลนครปากเกร็ดได้รับแล้วเนี่ยนะครับ ต่อไปก็รอหนังสือตอบรับนะครับหนังสือตอบหนังสือชี้แจงจากสำนักนายกรัฐมนตรี ในส่วนที่3ก็จะรอหนังสือตอบจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เมื่อทีมงานเราได้ข้อมูล นะครับหนังสือตอบรับทั้ง3ฉบับแล้ว นะครับก็จะพิจารณาเพื่อนำยื่นต่อศาลปกครองต่อไป
คะก็ตกไปเป็นที่สาธารณสมบัติของแผ่นดินโดยการใช้โดยสภาพของการใช้นะคะซึ่งกรณีเช่นนี้เนี่ยเคยมีคำพิพากษาของศาลฎีกาวินิจฉัยเอาไว้นะคะว่าการอุทิศที่ดินให้เป็นทางสาธารณประโยชน์นั้นเนี่ย เป็นการที่เอกชนสละสิทธิ์ในที่ดินที่ให้เป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินนะคะโดยสละสิทธิ์ในที่ดินของตนเนี่ยให้กลายเป็นที่สาธารณสมบัติของแผ่นดินสำหรับพลเมืองใช้ประโยชน์ร่วมกันนะคะตรงนี้จะเป็นไปตามมาตรา 1304 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะซึ่งศาลฎีกาท่านวินิจฉัยไว้ว่าไม่จำเป็นต้องมีพิธีการจดทะเบียนโอนให้แก่รัฐแต่อย่างใดนะคะ ทีนี้ถ้าหากว่าที่ดินนั้นน่ะเป็นที่ดินที่มีโฉนดนะคะแล้วเจ้าของที่ดินรายนั้นน่ะเขานำไปขายต่อไปนะคะผู้ซื้อก็จะไม่ได้สิทธิ์ในที่ดินในส่วนที่มีการอุทิศให้โดยปริยายไปให้เป็นทางสาธารณประโยชน์ไปแล้วนะคะ